วิธุรบัณฑิตกลับกรุงอินทปัต ปุณณกยักษ์ได้นางอิรันทตีนาคกัญญา มีความโสมนัส ยินดียิ่งนัก กล่าวกับวิธุรบัณฑิตว่า แน่ท่านวิธุระ ท่านทำให้ข้าพเจ้าได้ภรรยา ข้าพเจ้าขอให้มณีรัตนะนี้แก่ท่าน และจะนำท่านไปคืนชาวกุรุในวันนี้ทีเดียว ปุณณกยักษ์ก็นำวิธุระนั่งด้านหน้าตน นางอิรันทตีนั่งข้างหลังตน พาวิธุระผู้มีปัญญาไปถึงนครอินทปัต ในคืนนั้น พระเจ้าธนัญชัยโกรพยะได้ทรงสุบินมีความว่า ยังมีต้นไม้ใหญ่ มีลำต้นเป็นปัญญา มีกิ่งก้านเป็นศีล มหาชนต่างสักการะบูชา การต่อมามีบุรุษผิวดำนุ่งผ้าแดง ทัดดอกไม้แดง ถืออาวุธตัดโค่นต้นไม้นั้น นำต้นไม้ไป ต่อมานำกลับมาตั้งไว้ที่เดิม ราชาตื่นจากบรรทมก็ทรงสันนิษฐานว่า วิธุรบัณฑิตจะกลับมาคืนในวันนี้ ทรงโสมนัส ตรัสสั่งให้แต่งพระนครจัดธรรมสภา ให้ตั้งธรรมาสน์ในมณฑป ตรัสกับมหาชนว่า พวกเจ้าจักได้เห็นวิธุระในวันนี้ อย่ากลัวไปเลย แล้วประทับนั่งณธรรมสภา ตั้งพระเนตรรอคอย พระเจ้ากรุงอินทปัตทอดพระเนตรเห็นวิธุรบัณฑิต ก็ทรงโสมนัสเป็นยิ่งนัก เสด็จออกมาสวมกอดด้วยพระพาหาทั้งสอง นำวิธุระมาให้นั่งเป็นประมุขณอาสนะท่ามกลางชาวกุรุรัฐและเหล่าอำมาตย์ทั้งหลายในธรรมสภา พระราชาตรัสถามว่า ท่านพ้นจากมานพนั้นได้อย่างไร วิธุรบัณฑิตทูลตอบว่า ข้าแต่พระจอมประชากร เขาหาใช่มานพไม่ หากแต่เป็นยักษ์ชื่อปุณณกะ เป็นทั้งอำมาตย์ เป็นทั้งภาคินัยของท้าวกุเวรมหาราช ต้องการได้นางอิรันทตีผู้เอวงาม ธิดาพญาวรุณนาคราชมาเป็นภรรยา ด้วยเงื่อนไขอันนางวิมาลาเทวี ภรรยาพญานาค กำหนดให้เอาหทัยของข้าพระพุทธเจ้ามาให้นาง แล้วนางจะมอบธิดาให้แก่ยักษ์ เรื่องราวเริ่มต้นชะนี้ จากนั้นวิธุรบัณฑิตก็เล่าเรื่องโดยละเอียดแต่ต้นมา จนได้รับมณีมโนระอันวิเศษจากปุณณกยักษ์ และนำขี่ม้ากลับมายังธรรมสภาแห่งนี้ จากนั้นก็ถวายมณีรัตนะแด่พระราชา วิธุรบัณฑิตกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ขอพระองค์ทรงรับมณีรัตนะนี้ไว้ พระราชาทรงประกาศพระสุบินเมื่อใกล้รุ่งของพระองค์แก่ชาวพระนคร แล้วทรงประกาศว่า อันต้นไม้เกิดแทบประตูพระนิเวศ มีลำต้นแล้วไปด้วยปัญญา กิ่งก้านแล้วไปด้วยศีล มีผลคือปัญจโครส ดาษดื่นไปด้วยช้างโคม้า บัดนี้ต้นไม้ที่ถูกโค่นกลับมาสถิตยังที่เดิม เจ้าทั้งหลายจงทำการบูชาต้นไม้นี้บัดนี้ เหล่าภรรยา กุมาร พ่อค้า พราหมณ์ ชาวชนบท ชาวนิคม ผู้มาประชุมได้นำข้าวและน้ำเป็นอันมากเพื่อวิธุรบัณฑิต การมหรสพได้จัดขึ้นทั่วทั้งเมืองยาวนานหนึ่งเดือน จากนั้นโดยตลอดมาพระบรมโพธิสัตว์แสดงธรรมแก่ประชาชน และถวายโอวาท บรมกษัตริย์เนืองๆดุจสมเด็จพระพุทธเจ้าทรงชำระพุทธกิจ บำเพ็ญบุญ มีบริจาคทานเป็นอาทิ ทำอุโบสถกรรมดำรงชีพอยู่ตามสมควรแก่อายุในที่สุด แห่งอายุก็มีสวรรค์เป็นที่ไปเบื้องหน้า สมเด็จพระศาสดาทรงนำธรรมเทศนานี้จบแล้ว ตรัสว่า มารดาบิดาแห่งวิธุรบัณฑิตในกาลนั้นได้มาเป็นมหาราชสกุลทั้งหลายในกาลนี้ ภรรยาเอกแห่งวิธุระในกาลนั้นได้มาเป็นนางยโสธราในกาลนี้ บุตรชายใหญ่ของวิธุระได้เป็นพระราหุลในกาลนี้ นางวิมาลาได้เป็นนางอุบลวรรณาในกาลนี้ วรุณนาคราชได้เป็นสารีบุตรภิกษุในกาลนี้ สุบรรณราชได้เป็นโมคคัลลานะภิกษุในกาลนี้ สักกเทวราชได้เป็นอนุรุทธภิกษุในกาลนี้ โกรพยาราชาได้เป็นอานนทภิกขุในกาลนี้ ปุณณกยักษ์ได้เป็นชันนะภิกขุในกาลนี้ มโนมัยสินทบได้เป็นม้ากันทอัศวราชในกาลนี้ บริษัทนอกนี้ได้เป็นพุทธบริษัทในกาลนี้ วิธุรบัณฑิตได้เป็นเราผู้สัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลนี้ด้วยประการฉะนี้แล